Z T V.
ตอนนี้นะคะเอ๊จะพาคุณผู้ชมมาชิมขนมอร่อยๆกันที่ฌอเฌอคอฟ Co-working Cafe ที่นี่นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าบรรยากาศร่มรื่นมากๆ มีทั้งที่ในสวนตรงนี้นะคะ ใต้ร่มไม้ใหญ่กับฝั่งริมน้ำที่ให้ความร่มเย็นมากๆค่ะ ที่นี่ขนมหวานเขาก็ยังโด่งดังมากๆค่ะ วันนี้จะมาชิมกันอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ มาชิมอย่างแรกค่ะเป็นแพนเค้กช็อกโกแลตเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมพรีเมียมวานิลาค่ะ แพนเค้กเนื้อเนียนและนุ่ม และยิ่งทานคู่กับไอศครีมพรีเมียมวานิลาแล้วอร่อยมากๆ เมนูอย่างต่อมานะคะเป็นอะโฟกาโตชาไทย อันนี้นะคะก็เป็นไอศครีมพรีเมียมวานิลาเหมือนกันค่ะ ด้านล่างเป็นขนมปังกรอบๆชาไทยเนี่ยหอมหวานนมน้ำตาลไอศครีมไม่หวานเลี่ยนเกินไปค่ะคุณผู้ชมมันเข้ากันอย่างลงตัวมากๆค่ะ ไปต่อกันด้วยขนมปังกล้วยคาราเมลกล้วยหอมโปะไว้ด้านบนมาลองชิมเลยนะคะ เมนูนี้ขนมปังเป็นขนมปังปิ้งจะกรอบนอกนุ่มใน แล้วกล้วยหอมจะมีความหวานมันราดกับไซรัปหวานๆนี่อร่อยมากๆค่ะ มาถึงเมนูเครื่องดื่มนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่เขามีเมนูเครื่องดื่มที่โด่งดังมากมาย วันนี้เอเลือกมาชิมอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ อย่างแรกเป็นชามะนาวค่ะ ชามะนาวนี่นะคะจะหอมเปรี้ยวแล้วก็เย็นเหมาะกับอากาศแบบนี้มากๆเลยล่ะค่ะ อย่างต่อมานะคะคุณผู้ชมเป็นกาแฟมันม่วงค่ะ คุณผู้ชมคะอันนี้ไม่ได้แบบรสชาติกาแฟเข้มข้นเกินไป คุณผู้ชมท่านไหนที่อาจจะชอบกาแฟที่แบบไม่ได้จัดจ้านมากเกินไปทานได้เลยนะคะ ปิดท้ายนะคะด้วยเมนูพีชสตรอเบอรี่ปั่นมาลองชิมเลยนะคะ มีความเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามเมนูนี้เด็กๆ และคุณสาวๆ น่าจะชอบค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบทานอาหารอร่อยๆ รวมถึงขนมหวานและเครื่องดื่มมากมาย ภายใต้บรรยากาศร่มรื่นมากๆ มีสวนมีต้นไม้ใหญ่รวมถึงริมน้ำต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะฌอเฌอคอฟ Co-working Cafe ค่ะ และที่สำคัญการเดินทางหาไม่ยากค่ะ เพราะว่าร้านตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว สิบหก ตรงมาแค่ ห้าสิบ เมตร ก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือมีที่จอดรถรองรับมากมายเลยล่ะค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน แซด ที วี ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ